สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม
สวัสดีค่ะหนูคนอุดรค่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผม
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้พ่อก็มาเยี่ยมยามนะครับ
<laughs>
อยู่บ่อตกปลานะครับเปิด
เมื่อนี้
เปิดมือแรกครับ
ชมบรรยากาศ
อ่ามามาเยี่ยมชมบ่อบ่อตกปลาของ
ผม
ไม่อุ้มหรอก
บ่าวเบลอีสานบ้านๆนะครับผม
ครับผม
อู้นสระอยู่ด้านหลังครับบรรยากาศอยู่ด้านหลังเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ
ครับเดี๋ยว ครับ
มื้อนี้เป็นมื้อแรก
แมนครับมือแรกค่าขั้นสามร้อยบาทครับ
มื้อแรก ค่าขั้นสามร้อยบาท
ครับผม
<laughs> กำนันแย้มก็บ่รู้เรื่องแล้วครับให้ด้านตกปลาก็
ครับ
เห็นลูกเพิ่นโพสต์กันเลยว่าโอ้อยู่ไกลลองไปเบิ่งกันนะเป็นเฮ็ดจังได
ครับผม
แล้วไปเบิ่งกันครับผม
ครับผม
ครับผมก่อนก่อนที่ลงไปที่หนองป่าที่สระป่านะครับ เดี๋ยวเห็นอ่า เดี๋ยวเห็นไอ้สวนผักของบ่าวเบลของแม่บ่าวเบลนะครับก็เลยเสียผ้ามาเบิ่งจักหน่อย
นี่น่าจะเป็นถั่ว
นี่ครับ เป็น เพิ่น
ถั่ววะเนี่ย
เฮ็ดแปลงนะครับเฮ็ดแปลงปลูกผักปลูก หญ้าโอ้นี่เขียว กว้างมากเลยใส่สปริงเกอร์น้ำ อันนี้ก็จะเป็นหมักทั่วครับนี่ เป็นหมักทั่วโอ้มันปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้เนาะ นี่บักทั่วอันนี้มะเขือนะครับ
หลุมเป็นหลุมเป็นหลุม
กอดข้อดี
ตัวนี้จะเป็นมะเขือ มะเขือ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ
มันโตเป็นสาวแล้วเนาะ
โอ้โห เป็นมะเขือ
พี่หวาหนูจะตก
<laughs> อันนี้เป็นผัก ผัก ผักยังบนนี่
อาจจะเป็น ยิ่งกว่าแต่เขาคือกินกับลาบ
อ่าเหมือนกับผักกาด
ผักกาด
นะครับ ทางนี้ก็เป็นผักหอม อันนี้เป็นผักหอม โอ้ปลูกซ้ำเหมือนกับกับนั่นแยมปลูกอยู่ นี่ครับเป็นเฮ็ดหลายด้วยครับ เฮ็ดหลายดินดำดินล้วนนะครับ เอาแกบมา ปกเทิง โอ้แตกแตกแตกพระยาพี่เยี่แล้วครับนี่ ผักหอม ทั้งผุนผักยังบุคำบอกบ่ได้ย่างไปเบิ่งแต่ว่าเขียวงาม อันนี้ผักคะน้า นี่ ต้นนี้คะน้า อันนี้ผักกาดกวางตุ้งผักกาดดอก อันนี้กวางตุ้งครับ
ตุ่ม
<laughs> สวยไหม
สวย
สวยนะ
ทำไมมันมีดอกด้วย
ก็ดอกนี่แหละผักกาดดอกนี่แหละจะ
มันมีผักบุ้ง
เป็นผักที่ อันนี้ อันนี้ขุดขุดขุดเป็นหลุม
เฮ้ย งู
ฮะ
งู
ไหน
งูน่ะ
ตัวเล็กไหมปู่มองไม่เห็นเลย
ตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้เล็กช่างเลยเดี๋ยวพาพาไปดูด้านโน้นไป ไปเบิ้งไปเบิ้งด้านนั้นกันครับทั้งเทิง
หนูบอกเลยหนูวิ่งเร็วสุด
<laughs> พาเตะหน่อยมาชมสวนผัก นี่ครับกับปลูก อันนี้เพิ่นปลูกทั้งปลูกกินปลูกขายล่ะ ทางนี้ว่างสปริงเกอร์ปลูกยังบุนี่ คนมักปลูกมักฝังนะครับมักปลูกมักฝังโอ้อันนี้บง ผักบงแล้วตัวนี้เอามาบงนี่นี่ อันนี้เป็นผักคะน้าคะน้าเอามาบงนี่ คะน้าทั้งหมดเลย อันนี้กวางตุ้ง อ่านี่ได้ผักบุ้งจีนแท็ก
เพิ่นก็ปลูก
นี่นี่ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนไปโน่นแล้วก็แปลงสองแปลงนี่ผักบุ้งจีน
เอาก็แฟนของกันนะ
อ๋อ
มีท่อระบายน้ำด้วย
นี่บง มีมีท่อวาง สปริงเกอร์
สปริงเกอร์เหมือนกัน
เมืองทั้งทึ่ง
แต่ว่าเพิ่นใช้หลายหัวเนาะมันก็เลยออกพอดีเลยเนาะ
แมนคุณได้เม่นมันก็สอง ท่อสองนิ้วครึ่ง อันนี้ผักอ่าคะน้าคือกันครับ คะน้า ข้าวโพดก็มีมะอือก็มี โอ้อันนี้ผักกาด <coughs> กาดเขียวปีหรือผักกาดห่อ ส้มเนี่ย โอ้โห อันนี้ อืม มักอื้อมักอื้อเป็นดอกละมักอื้อมักอื้อข้าวโพด ทั้งพุ่นจะเป็นสวนมักทั่ว แซ่กระเบื้องเพิ่นเฮ็ดไอ้อันข้างมักทั่ว เดี๋ยวจะขึ้นไปเทิงพุ่นนะครับ เห็นสวนผักเราลุยเลย โอ้มักอื้อมึงดู เนี่ย เป็นหมากแล้วนี่ โอ้เป็นหมากดีดี ดินงามนะครับดิน หน้าหน้าเบาเบล เบลอีสานบ้านบ้าน อันนี้หมักทั่ว ปาดโถ เมืองหมักทั่วมันออกครับ อืม โอ้โห ถั่วฝักยาวครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันอ่าน ใหญ่แล้วแต่ว่าบ้านพอเก็บ นะครับโอ้ ทำเป็น กากบาทแล้วก็เอาไม้พาดเทิง สูบน้ำจากน้องแด่ครับขึ้นมา สูบน้ำจากน้องแด่ ก็ปล่อย ตามท่อตามสปริงเกอร์เลย น้ำดี มันมักเลียนไม้ก็มี นี่ครับปลูกฝัง ปลูกอยู่ปลูกกินปลูก ปลูกขายพร้อม ขายได้นะครับ กะสร้างรายได้ สร้างรายได้ให้ครอบครัว เบิ่งระบบน้ำมาเวลแล้วเฮ็ดไว้ กะ ท่อสองนิ้วครึ่งครับ สองนิ้วครึ่ง คงจะสูบมาจากจากหนองแด่พอละโอ้หนองแด่คู่หนองแด่นะครับ อ่าอันนั้นเป็นสระป่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสระป่า ครับทีนี้ก็มาฮอดอ่าหนอง หนองหนอง หนองลงเบ็ดนะครับ อู้คนหลายนะครับ อันนี้จะเป็น นางอ้อม นางอ้อมสระเลยก็จะเบิ่งอยู่ห่างๆนะครับแต่บ่ไปกวนเพิ่น นะครับ อ่าที่ตรงอ่าที่รถรถรถจอดจนเป็นคู่ เป็นคู่ของน้องแด่นะครับ น้องแด่เป็นน้องสาธารณะนะครับ ปีสองพัน สองพันอ่า สองพันห้าร้อยยี่สองสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ก็สิเพิ่นสิมาจัดอ่า พืชสวนโลกอยู่หม่องนี้ล่ะ นะครับพืชสวนโลก ก็จะเบิ่งว่าเพิ่น ตกปลาเป็นกิจกรรมเป็นกีฬา กีฬาแขนงหนึ่งนะครับกีฬาเรียกว่ากีฬาตกปลา สมาธิดีนะครับก็คือมานั่งนิ่งๆนั่ง จอบก็ปลาจะกินเบ็ดก็จะ ดึงขึ้นมาแต่ละ แต่ละเบ็ดแต่ละขั้นเนี่ยนะครับก็ใส่ สมาธิคือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ พักผ่อน การที่ปลาจะกินเบ็ดนี่ก็บ่รู้ว่าในตอนเช้าตอนแลงหรือว่าตอนแดดออกหรือตอนบด <laughs> ผมบ่ สันทัดในเรื่องนี้นะครับ เฮ็ดบ่เป็นแต่ก็อยากมาเบิ่งซื่อๆนะครับเห็นบ่าวอีสานบ้านๆ เพิ่นโพสต์ลงนะครับ บรรยากาศดีนะครับแถวนี้ นี่ก็เป็นอีกสระสระหนึ่งนะครับ สระไปพุ่นนะครับ มีศาลา ศาลาศาลาหลังนั้น ก็ มะเดี่ยวนะครับเป็นมะเดี่ยวเป็นเน็ตปอดเป็นหยังก็พากันมา อ่า ตกปลา ปลาก็ที่มันปลาปลาสระนี่แหละครับสระใหญ่ นะ ทางนั้นเป็น อ่าบ้านนะครับ ส่วน สวนผักนี่ก็จะอยู่ด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้านโรงสีนะครับทั้ง อ่านั่นเป็นโรงสีนะครับ เป็นโรงสี ผมก็มาสีเขาพี่ละย่ำ ย่ำไปนั่นก็ได้ นะครับ เป็นบรรยากาศ อากาศสดชื่นดีนะครับตอนนี้ ยังไม่เห็นผู้ใดดึงเบ็ดขึ้นจากขั้นนะครับ ลม ลมวีวีครับเย็นดี พามาเบิงมาเบิงบ่อตกปลานะครับ ก็คงจะเอา ไว้สำนีก่อนนะครับ มาเบิงพ่อให้รู้ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงพาพามาเบิงบรรยากาศนะครับก็คงจะได้กลับ กลับไปเฮ็ดงานนะครับ ผมกลับไปเฮ็ดงาน งานพองานกำนันแย้มกระเลงคือกันเอาเอาไว้โอกาสหน้า จะพามาเบิงใหม่ถ้าพามาออกสถานที่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการมาออกออกนอกสถานที่นอกจากว่านั่งกินข้าวนะครับ
สูตรบรรยากาศเนาะ สูตรบรรยากาศธรรมชาติ
มาดูบรรยากาศนะครับผม เอาเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมปู่กับหลานน้อยพร้อมกับครอบครัวนายหนวดอีสานพาเพลิน นายแซก พ่อน้องใบเตยแล้วก็พร้อมกับอ่าหลานน้อยนะครับหลานน้อยหลานน้อยก็มาสนุกไหม อ่าขอลาไปก่อนเมื่อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ